ที่ไหน ที่นี่คือแก่งกระจานนะครับ
เฮ้ย
นะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:25 นาทีนะครับ จุดแรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือผามออีแดงนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่เซเว่นที่ไหนสักแห่งในจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ
ผามอยแดง ตอนนี้ครับก็ รถนะครับเส้นทางไป
ที่ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ เหลือระยะทางเวลา ระยะทางอีกประมาณ เท่าไหร่นะครับเข้าไป
80 กิโลนะครับ แต่ระยะทางต่อไปขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ จะให้ดูนะครับ เส้นทางนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเขานะครับ เมื่อกี้ก็นอนหลับกันมา ตอนนี้ก็หลับไม่ลงแล้วนะครับ อากาศกำลังเย็นๆนะครับ ไม่หนาวมาก
นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลหมอกนะครับ ซึ่ง มันก็เหมือนใน หนังนะครับ มีหมอกเยอะมากนะครับ โอ้โห ดูนะครับ กล้อง ซูมไปเลยครับ ที่ โอ้โห เหมือนอย่างกับหนังไซอิ๋วนะครับ ที่เมฆลอยได้ ยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บรูปภาพไปฝากคน ที่บ้านนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลัง
เดิน
เดินขึ้นไปนะครับ จุด ชมวิวอีกหลาย ๆ จุดนะครับ ของ ผาหมอยแดงนะครับ เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันครับ บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศตอนนี้
เหนื่อยดี
เป็นทะเลหมอกปกคลุมภูเขาเลยนะครับ
ครับผม
ฝั่งโน้นน่าจะเป็นประเทศกัมพูชาหรือเปล่าครับ
ใช่ๆด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นกัมพูชานะครับผม
โอ้โห
คุณแป๊บว่าไงบ้างครับ เป็นดีไหมอ้อเจอแล้วครับ ทางซ้ายคือป้ายผาหมอยแดงที่เขาจะถ่ายรูปกันนะครับ
เราไปเดินดูสักหน่อยนะครับหรือยังไง
เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปกัน สักหน่อยเนาะ
ครับผม
มาถึงแล้วเราก็ต้องถ่ายรูปนะครับ มา เดี๋ยว ถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงผาหมอยแดงนะครับเรามาเทะเลหมอกนี่คือจุด
มอยแดง ซึ่งไม่ใช่ผาแต้มนะครับ
ที่เที่ยวแรกของเรานะครับ ที่เรามาในครั้งนี้นะครับ นี่ครับ ทะเลหมอกข้างหลังสวยงามมากนะครับ เพื่อนร่วมสมาชิกนะครับ
เพื่อนร่วมสมาชิกเพื่อนร่วมทางครับ
สมาชิก อันนี้ JD ของเรานะครับ ดีเจนะครับดีเจ
ดีเจครับ
เอ้ย ไม่ใช่พิธีกรนะครับ นี่ครับ
ปากหวาน
ปากหวานนะครับ
เดินเซ มาหาเสียวขอเพียวเพียวให้เฮาจักจอ เพื่อสิลืมคนหลอกคือเขาได้285อาชาลีโอ จัดมาชุดโตงานนี้เฮาใจ เลี้ยงส่งกับการจากไปขอคนไม่รักดี เมื่อก่อนเป็นคนแสนดี มาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนผู้สาวทำให้ฮักพัง ตำแก้วตำแก้ว
หลังจากที่ได้ขึ้นมาบนอุทยาน เขาพระวิหารนะครับ ก็เต็มไปด้วยหมอกแล้วทีนี้เราก็ได้มาไหว้พระนะครับ ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นพระรูป สีดำๆรู้สึกสดชื่นมากเลยครับ
เป็นไงครับทำบุญแล้วเป็นไงดีไหม ชื่นมากเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูเราไปไหนกันต่อ
ต่อไปเราก็จะไปถ่ายรูป ตรงนู้นครับ
ตรง
เดินไปจุดชมวิวฝั่งนู้นก่อนครับ
แล้วมันมีอะไรอีกนะ มันจะมี อ๋อ มันมีภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับ เห็นเขาเขียนว่าเป็น unseen นะครับ
อ๋อ ต้อง อั
Unseen ไทย
นซีนคือ
Unseen Thailand นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเป็นยังไง
อ๋อ
บักเสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียน ครูบอกให้ภาคเพียรโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนายคน เรียนเอาเรียนเข้าไปกอไก่คอควายอย่าได้สับสน ข้อคนต้องอดทนลำบากลำบนแล้วก็ฮึดกันไป
กำลังเดินไปอยู่ครับ
เดินมานะครับ
ซึ่งการ จะลงมาดู ศิลปะในสมัยก่อนนะครับ มันเป็น เรื่องที่หาดูได้ยากนะครับ วันนี้เรามีโอกาสดีๆนะครับที่ได้มาชมกันนะครับ ซึ่ง ภาพแกะสลักนูนต่ำนี้ตามที่เขียนไว้ในป้ายนี้มีอายุถึง 1,500 ปีเลยนะครับ
แล้ว
แล้วเราต้องไปดูใกล้ๆครับ เพื่อความชัดเจน
อ๋อโอเค ครับ เราต้องไปดูใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเดี๋ยวครูแป๊บต้องนำเสนอนะครับ การแกะสลัก
ข้อมูล
ข้อมูลภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับ เจอแล้วครับ
ต้องให้คุณครูศิลปะนะครับเป็น
เจอภาพศิลปะ ฝาผนัง
ผู้อธิบาย
เมื่อ 2,000 ปีก่อนนะครับ
เอา แล้วอยู่ตรงไหน
<laughs>
แล้ว
มองหาด่วนครับ
คือ
นู่นไงครับ เจอแล้ว
อ๋อ กล้องซูมไปเลยครับ ระวังกล้องหลุดนะครับ
นี่นะครับอันนี้คือ ภาพมุมต่ำนะครับเป็นศิลปะขอมนะครับมีภาพ เป็นเหมือนพระพุทธรูปนะครับ3หรือเปล่า3รูปนะครับผม ดูจากหน้าตาแล้วครับเป็นศิลปะแบบขอมนะครับ
เสียงน้อยออกเดินตีนเปล่าตีนเปลือยจะไปโรงเรียนครูบอกให้ภาคเพียรโตขึ้นได้เป็นละเจ้าคนนาย
ภาพ
นี่ครับ
คน
อยู่ในหินนี่แหละ
นี่ครับผาแต้มนะครับ
หาแต้มไม่เคยไป
อะไรวะเขียนว่าอะไรวะ แปมแปม
โอ้โห
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถมองเห็นเขาพระวิหารได้นะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานเรานะครับกำลังแรปนะครับ กำลังส่องกล้องอยู่นะครับ ดูอยู่นะครับว่า มองไปที่เขาพระวิหารมองหาทหารหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นเลยครับ
เขาบอกไม่เห็น
ซึ่งมันจะเป็นปราสาทเก่านะครับอดีตนะครับเคยเป็น เมืองที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่า เมื่อกี่ปีที่แล้วนะครับครูใหม่ องค์การ
2-3 ปีนี่นะครับไม่นานนะ
ครับ
โดนยึดแล้วครับเป็นของเขมรนะครับตอนนี้เหลือ
ซึ่งทางเข้าน่าจะเป็นทางเข้านะครับ
ใช่ เราดูนะครับ ทางนู้นนะครับที่มองไปนะครับนั่นแหละครับเขาพระวิหารไกลๆนะครับเราอยู่ได้แค่ตรงนี้นะครับ สถูปคู่ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว
ที่นี่คือน้ำตกนะครับ น้ำตกอะไรนะครับลืมชื่อเมื่อกี้จำได้อยู่แต่ตอนนี้ลืมแล้ว
<laughs>
น้ำตก ภูจองนายอยครับ ซึ่ง อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอน้ำยืน
หืม อำเภอภูจงไม่ใช่เหรอ
อำเภอน้ำยืนครับ
เหรอ ครับอันนี้ นี่ครับเรากำลังเดินลงไป เดี๋ยวจะให้ดูน้ำตก
ซึ่ง อีกนิดเดียวเราก็จะเห็นน้ำตก นะครับ โอ้มีที่โดดน้ำผาด้วย ก็บอกให้เล่นอยู่แก่งกะเรา
เอาคอมให้เล่นอยู่นี่บอก
เล่น เอาแล้วเอาแค่นี้นะ
นี่ครับน้ำตก
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงทางลงน้ำตกนะครับซึ่งมีบันไดลงนะครับค่อนข้างชันมีประมาณ300ขั้นนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเหนื่อยหรือเปล่า นะครับ โอ้โห คดเคี้ยวเหมือนเขาวงกตเลยนะครับ ลองค่อยๆเดินค่อยๆย่างนะครับเดี๋ยวเราเดินตรงๆนะครับ ไอตอนลงไม่เท่าไหร่หรอก เหนื่อยตอนขึ้นเนี่ย
อืม
หยดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวอ่ะ
มา
ดู
ไอตอนลงยังไม่เท่าไหร่ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางของ
ยัง มึง10%
ประมาณ10อ๋อตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะครับ คนที่มีอายุเยอะก็เดินระวังระวังนะครับ เพราะว่าบันไดมันลื่น
ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับข้างล่างของน้ำตกแล้วนะครับบอกว่าห้ามเล่นน้ำเกินแนวคลื่นนะครับ มันจะเกิดอันตรายได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำตกจาก มุมนะครับ น้ำตก
มานี่นะครับ ถึงแล้วครับ น้ำตก ที่ภูจองนายอยนะครับ
ชื่อน้ำตกอะไรนะครับชื่อน้ำตกอะไร
น้ำตกภูจองนายอย
<laughs> ใช่เหรอ น้ำตกอะไรนะ
โอ้
น้ำตกอะไรนะพี่เปาะ ภูหลวง
ระวังระวัง
น้ำตกภูหลวงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันไปเป็นระยะระยะนะครับผม โอ้โหลื่นนะครับ ตรงนี้ อาจจะลื่นหัวแตกได้นะครับ
จะไปยังไงวะ
นี่ครับน้ำตก ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกห้วยหลวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มากครับ น้ำเย็นดีนะครับ
เย็นมากนะครับปลาก็ตอดขา นะ
ลองมุดดูครับ
ให้ผมมุดน้ำ
เออ
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียก
สดชื่นไหม
ฮะ
สดชื่น
นี่คือปลานะครับปลาน่าจะเป็นปลาสวายหรือเปล่าพี่ใหม่
ไม่แน่ใจนะครับลองดู
ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะยืนให้มัน
เดี๋ยว
ตอดขานะครับ
ไม่รู้มันจะ
ตอดขาหรือเปล่า
ครับ
ต้องลงไปเล่นกับมันเลย
นะครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะไปแก่งกะเลากันนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สอง
เส้นทางใหม่ของเราคือเส้นทางไหน
เส้นทางใหม่ของเราก็คือเส้นทางที่เรามาหรือเปล่าครับ
นี่ครับ
ไม่น่าจะใช่ครับ เป็นทางดินครับ
นี่ครับ
ซึ่งมันอาจจะลำบากและยากกว่าเดิม
นี่ครับ
แต่เพิ่มเติมความเหน็ดเหนื่อยครับ
<laughs> ตอนนี้เราเหน็ดเหนื่อยมาพอแล้วนะครับ
นะครับผม
ขึ้นเลยครับ รองเท้าแตะของเรา
นะครับ ต่อไปครับ เราก็ใส่ เกิบของเรานะครับ แล้วก็
เฮ้เฮ้ โย มามาเฮ้เฮ้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน
นะครับ ขณะนี้เราก็มาถึงแก่งกะเลานะครับ ซึ่งเป็น ต้นน้ำของน้ำตก นครหลวงครับ อ๋อ อะไรนะ น้ำตกห้วยหลวงครับ ครับ นี่คือเป็นต้นน้ำเลยครับ น้ำตรงนี้คือต้นน้ำที่ไหลลงไปด้านล่างนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะมีความเย็นมากกว่า หรือเท่ากับด้านล่างครับ นะครับ เราจะให้ครูวิทยาศาสตร์นะครับ อธิบายถึงการที่มาของน้ำนะครับ ผมว่าจะเดินไปมันน่าจะลื่นนะครับ ผมว่าน่าจะค่อยๆไป
ลองดูลองดู
ลองคานเลยเหรอครับ
เออใช่ครับ
ไม่ไหวแล้วครับ เจ็บเข่าแล้วครับ ตอนนี้เราก็ ที่นี่คือแก่งกระจานนะครับ
เฮ้ย
แก่งกระเรานะ
<laughs> ตื่นมา อันนี้เรากำลังจะไหลไปนะครับเขาเรียกว่าสไลเดอร์ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะว่ายน้ำจาก ทางลงไปนะครับ น้ำเชี่ยวแรงมากเลยครับ ขนาดที่ผมมาด้วยน้ำหนักตัวประมาณ100 โลยังไปเลยครับ
ไปครับไป
มา ไปแล้ว ครับ ไปแล้ว นะครับ สวัสดีรุ่งขึ้นนะครับ ที่นี่บ้านพักนะครับมณีเทวาภูจอง103นะครับ เป็นเช้าที่สดใสแดดออกเปรี้ยงๆนะครับ ก็ เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็คือขากลับเราแล้ว เราจะไปวัดหลวงปู่สวงนะครับ นี่ก็พูดเป็นรอบที่3ที่4แล้วครับ น่าจะถูกแล้ว อะไรอีกครับ นี่ครับกำลังจะเก็บของนะครับ เนี่ยดู สภาพตอนกลับกับตอนมามันต่างกันเราก็มาถึงวัดไผ่พัฒนาแล้วครับ หรือ ที่เรารู้จัก กันในนามวัดหลวงปู่สวงนั่นเองครับ ซึ่งความพิเศษของวัดนี้ก็คือ ทุกอย่างที่ทำในวัดไม่ว่าจะเป็นศาลาวัดกุฏิวัดทุกอย่างครับ ส่วนมาก โดยรวมแล้วทั้งหมดจะทำด้วยไม้นะครับ
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว
นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่องสงามนะครับ ซึ่งเป็น ตลาดนะครับ ที่อยู่ระหว่างชายแดนไทยกับเขมรนะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ
ไปไหนให้ศึกษาเขาให้มันรู้ไปให้ถึง
สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาถาม กูรูนะครับ
ไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในรถ
กูรูการ เล่นบ่อนนะครับ
กลัวแต่ลำบาก
เขาต้องเล่นยังไงนะครับบ่อนนะครับ ยังไงนะครับ <laughs> เงินอะไรนะครับ เงินตายเมื่อกี้
สล็อต
มันต้องยังไงนะครับ ไปถึงก็ต้องเงินไปให้เขา
เขาจะมีโควต้าแลก5,000ได้อาหารหนึ่งมื้อ
อืม
แลก10,000ได้ที่นอน
ครับ
มันจะเป็นเหรียญขึ้นมาเราเอาเหรียญนั่นแหละไปเล่น แต่ถ้าเราแลกโดยที่เราไม่ได้ไปเล่นเราไม่แลกคืนมันแลกคืนไม่ได้
อืม
เรียกเงินตาย
อืมโอเค
เรา ตอนนี้พวกเราก็ได้ไปเดิน ตลาดช่องสงามเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นขากลับนะครับ ก็กลับมาที่เดิมก็คือจุดเกิดที่เราคือช่องสงามนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ น่าจะครึ้มๆแล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดได้
เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเนาะ
ต่อไปเราก็จะ
หมดทริปนี่เนาะหมดทริปที่เรามีทริปที่ไหนไหม
ไม่น่าจะมีแล้วครับต่อไปเราก็จะเดินทางกลับบ้าน
เจอกัน
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย